อันนี้ผมจะลองใช้มะม่วงอ่อน ที่มีลูกขนาดเล็กสุดก่อนนะครับ ใส่เข้าไปในตัวห้องคัดแยกตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อเราใส่มะม่วงลงในห้องคัดแยกเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเห็นทันทีนะครับว่าตัวโปรแกรมของเราเนี่ยจะสร้างกรอบล้อมรอบขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการปริ้นค่าออกมานะครับ ในนี้ก็คือ mango ชนิดที่3นะครับ ก็คือ soft ชนิดก็คือมะม่วงยังอ่อนอยู่นั่นเองครับ green mango ก็คือมะม่วงยังเขียวอยู่นะครับ แล้วก็ไซส์ขนาดเท่านี้พิกเซลก็จะเป็นชนิด small นั่นเอง นั่นก็คือผลมะม่วงที่เราใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ในห้องคัดแยกตัวนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ ที่ยังดิบอยู่ก็คือเป็น green mango นะครับ แล้วก็มะม่วงนั้นยังเป็นขนาดเล็กอยู่นั่นเองครับ ก็คือถือว่าเป็น try ที่ 3 ที่กำหนดไว้ในโปรแกรมนะครับ อันนี้คือผลมะม่วงอันที่1นะครับเราลองนำอันนี้ออกไปก่อนนะครับปุ๊บ ผมก็จะวางไว้ที่เดิมนะครับ ห้องคัดแยกก็ไม่มีมะม่วงอยู่ ผมลองมะม่วงอันที่2ดูบ้างนะครับ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่เช่นกันนะครับ ปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไป ผลมะม่วงลูกที่2ที่ใส่เข้าไปนี้ลูกก็จะใหญ่กว่านะครับ ในที่นี้ก็คือนะครับ ผลการคัดแยกก็ออกมาที่หน้าจอได้เลยนะครับ ก็คือ นะครับ mango ชนิดที่3นะครับ mango ชนิดที่3ก็คือ soft หรือว่า green mango หรือว่ามะม่วงที่ยังอ่อนอยู่นะครับ มีไซส์ขนาดเท่านี้พิกเซล ก็คือมีขนาดใหญ่กว่ามะม่วงอันแรกที่ใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้ มีขนาด medium ก็คือเป็นไซส์ขนาดกลางนั่นเองนะครับ อันนี้คือมะม่วงอันที่2ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ลองผลที่3ดูบ้างนะครับ ปึ๊บ ผลที่3ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปในห้องคัดแยกครับ นะครับ ตรงส่วนนี้ก็ยังอยู่นะครับ soft ก็คือ green mango ก็คือมะม่วงลูกเขียวนะ ก็คือมะม่วงยังดิบอยู่นะครับ ไซส์ขนาดเท่านี้พิกเซลนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 52,200 กว่าพิกเซลนะครับ แล้วก็ medium ก็คือไซส์ขนาดกลางเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือขนาดมันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ กับตัวลูกที่แล้วที่เราใส่เข้าไปนะครับ ลองดูอีกอันครับ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นะฮะ ใส่เข้าไปก็ยัง medium อยู่นะครับ ก็คือเป็น green mango นะครับ ก็คือ นะครับมะม่วงที่ยัง soft ก็คืออ่อนอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ขนาด 5,400 พิกเซล ก็อยู่ที่ประมาณ medium นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่มะม่วงลูกที่โตกว่านี้นะครับ ผมก็วางไว้ที่เดิมนะครับ มะม่วงนี้ลูกโตขึ้นนะครับ จะเป็นขนาดเท่าไหร่ ผลออกมาแล้วครับ mango 3 ก็คือมะม่วงที่ยังเขียวอยู่ก็ถือว่ายังอ่อนอยู่นะครับ ไซส์ขนาด 7,500 พิกเซล ไซส์ก็คือ large ก็คือเป็นผลมะม่วงขนาดใหญ่แล้วนะครับ ที่เราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่มะม่วง large นะครับ ลองอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ soft ก็คือ green มะม่วงนะครับ ก็คือมะม่วงที่ยังอ่อนอยู่เป็นเขียวมะม่วงเขียวนะครับ แล้วก็ medium size ก็คือขนาดกลางนั่นเองนะครับ อันนี้อันที่ ครับลองดูมะม่วงอีกอันนึงนะครับ ถ้าเป็นมะม่วงสีเหลืองบ้างนะผลการคัดแยกจะเป็นอย่างไรนะครับปึ๊บ อันนี้ก็จะกลายเป็นนะครับ mango ชนิดที่ 2 ก็คือ try 2 ตรงนี้นะครับ ก็คือโอมะม่วงที่ค่อนข้างแก่แล้วก็คือใกล้จะสุกแล้วนั่นเองนะครับ ก็จะมีไซส์ทั้งหมดประมาณ 2,100 พิกเซล ก็คือไซส์ small นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผลคัดแยกของตัวมะม่วงที่สุกแล้วนั่นก็คือ O หรือว่า Yellow Mango นั่นเองนะครับ ลองดูอีกอันหนึ่งอันนี้ผมจะใช้มะม่วงที่ใกล้เน่าแล้วนะครับ ก็คือมันเริ่มอ่อนแล้วนะครับ มีรอยช้ำบ้างนะครับผมลองใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยปุ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นก็คือ mango ชนิดที่1ครับก็คือ rot นะครับก็คือหรือว่า rotten mango ก็คือมะม่วงใกล้เน่านะครับหรือว่ามะม่วงใกล้ที่จะเสียแล้วนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ small นะครับ small ก็คือมะม่วงลูกเล็กมันอาจจะตอนแรกอาจจะเป็นลูกใหญ่นะครับแต่ว่าพอมันสุกมากๆแล้วมันใกล้ที่จะเน่าแล้วเนี่ย ขนาดมันอาจจะหดเล็กลงนะครับเพราะว่ามันคายน้ำไปเยอะลูกมันเลยเล็กลงด้วยฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น small นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลการคัดแยกของตัวมะม่วงนะครับชนิดต่างๆครับที่เราได้เตรียมตัวอย่างเอาไว้นะครับไล่เรียงกันไปเลยตั้งแต่เล็กนะครับสีเขียวเล็กนะฮะกลางใหญ่นะครับแล้วก็เป็นมะม่วงที่นะครับสุกนะครับก็คืออันนี้แล้วก็มะม่วงที่ใกล้เน่านะครับก็คือ หลังแถวสุดเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลการทดสอบใน2ตัวระบบคัดแยกมะม่วงโดยใช้ระบบ ImageProcessing Raspberry Pi นะครับ ลองดูอีกลูกครับอันนี้ก็น่าจะเน่าแล้วนะครับใกล้เน่าใกล้เสียแล้วครับตรงนี้ ก็ได้เช่นกันครับ Mango ชนิดที่1นะครับก็คือ Rot Rotten Mango หรือมะม่วงใกล้เน่านะครับไซส์ก็เป็น small นะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยลูกมันอาจจะใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าพอมันใกล้เน่าปุ๊บมันเหี่ยวนะครับก็คือมันคายน้ำไปเยอะก็จะทำให้ขนาดของมะม่วงนั้นนะฮะเล็กลงนั่นเองนะครับ ครับผมนี่คือผลการทดสอบในส่วนของตัวนะครับการระบบคัดแยกมะม่วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวระบบ ImageProcessing ครับก็สามารถที่จะไปต่อกับตัวสายพานได้ครับเพิ่มส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับแล้วก็เขียนโปรแกรม interface เข้าไปอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการ ImageProcessing ครับและสำหรับไฟล์ที่จะทำหน้าที่ในการเป็น report นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ไอคอนนี้ได้เลยนะครับก็คือ report ปึ๊บ อันนี้ผมก็จะทำอย่างง่ายขึ้นมานะครับก็คือดูไม่ซับซ้อนฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลนะครับที่จะทำการอ่านค่าไฟล์ที่ได้จะเป็นไฟล์ตารางนะครับพร้อม ลำดับที่นะครับของการคัดแยกก็เป็นปีเดือนวัน เวลาก็คือชั่วโมงนาทีวินาทีที่ทำการคัดแยก แล้วก็ตามด้วยชนิด ของมะม่วงที่คัดแยกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Green Mango นะครับ Yellow Mango นะครับแล้วก็ Rotten Mango ก็คือในส่วนของมะม่วงที่ใกล้เน่านะครับ แล้วก็ตามด้วยไซส์ แล้วก็ไซส์อันนี้ก็จะเป็นพิกเซลเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราจะใช้ในส่วนของตัว Raspberry Pi นะครับ 3 เป็นตัวประมวลผลหลักนะครับ ก็จะทำการ interface กับตัวนะครับกล้องเว็บแคมนะครับตัวกล้องเว็บแคมตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการ capture รูปนะครับที่นะครับเราใส่มะม่วงนะครับอยู่ทางด้านล่างของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวกล้องตัวนี้เราก็จะใช้ตัวกล้องเว็บแคมที่มี interface เป็นแบบ USB นั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของตัว Library OpenCV ที่อยู่ในตัว Raspberry Pi นะครับ ซึ่งจะพัฒนาโดยใช้ภาษา Python ในการ Image Processing นะครับ โดยการตรวจจับรูปมะม่วงนะครับที่เราใส่เข้าไปในส่วนของการคัดแยกตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวกล่องคัดแยกที่อยู่ด้านล่างตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวระบบไฟ backlight ซึ่งเป็นหลอด LED ครับ สามารถที่จะนะฮะทำความ ปรับความสว่างได้นะครับ โดยใช้ไขควงหมุนที่ตัว Step Down Converter ครับ พร้อมบอร์ด Input นะฮะ เอาไว้สำหรับในการเชื่อมต่อกับตัวเซนเซอร์ ซึ่งในเซนเซอร์ตรงส่วนนี้นะครับ ในอนาคตก็สามารถที่จะนำไปประกอบกับตัวระบบสายพานในการคัดแยกนั่นเองครับ โดยอาจจะใช้ส่วนของตัวระบบ pneumatic ในการปัดมะม่วงให้ไหลออกจากทางสายพานตามที่เราคัดแยกนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวกล่องควบคุมตัวนี้นะครับ เราก็จะบรรจุในส่วนของตัว Raspberry Pi นะครับ บอร์ด GPIO เอาไว้สำหรับในการ interface กับตัวเซนเซอร์ ที่จะทำหน้าที่ในการติดกับตัวสายพาน เนื่องจากว่าเซนเซอร์ที่เราใช้ตรงนี้เป็นนะครับเซนเซอร์นะครับ proximity infrared sensor ครับซึ่งมี interface เป็นแบบนะครับ 24 โวลต์นะครับ ฉะนั้นนะครับเราจึงต้องใช้บอร์ด interface เพื่อทำหน้าที่ในการแปลง logic ลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์เพื่อสามารถที่จะทำการ interface กับตัว Raspberry Pi ได้ แต่ในที่นี้ครับ เราได้ทำการพัฒนาในส่วนของตัวระบบโปรแกรมในการตรวจจับมะม่วงก่อนครับก่อนที่จะนำไปนะครับติดตั้งหรือว่าขยายการทำงานให้สามารถที่จะทำการ interface กับตัว conveyor ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวกล่องควบคุมของเราก็จะมีในส่วนของตัว power supply ขนาด 24 โวลต์ครับ โดยจะทำการรับแรงดัน input จากไฟบ้านนะครับ แปลงลงมาเหลือ 24 โวลต์นะครับ ผ่านตัว step down converter นะครับ ให้แปลงลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ แต่เราสามารถที่จะทำการปรับแรงดันในส่วนนี้ได้เพื่อให้เกิดความเหมาะสมในความสว่างของตัวไฟ LED backlight ที่อยู่ในกล่องตรงนี้นะครับ ซึ่งทางนี้นะครับทางผู้พัฒนาได้ทำการปรับแต่งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทางผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องปรับแต่งอีกครับ ในส่วนของตัวระบบควบคุมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็จะทำงานเก็บไว้ในกล่องพลาสติก ABS อย่างดีครับ ทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งกับตัวสายพานได้นะครับ ในส่วนของตัวนะครับ ในการ image มะม่วงนะครับ เราก็จะทำการใส่มะม่วงเข้าไปในช่องตรงส่วนนี้นะครับ ตัวกล้องเว็บแคมที่อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ ก็จะทำการ capture รูปมะม่วงนะครับ แล้วก็จะทำการประมวลผลนำในส่วนของตัวภาษานะครับPython ร่วมกับตัวโมเดล OpenCV เพื่อเอาไว้สำหรับการคัดแยกมะม่วงว่าจะเป็นมะม่วงนะครับเกรดไหนนะครับก็คืออย่างเช่นเล็กกลางใหญ่นะครับมะม่วงสุกมะม่วงอ่อนนั่นเองนะครับ โดยการตรวจจับในส่วนของตัวมะม่วงที่ใส่ลงไปในส่วนของตัวคัดแยกที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของตัวหน้าจอ HDMI นะครับทำการเสียบเข้าสู่นะครับขั้ว HDMI ที่อยู่ด้านข้างนะครับของตัวกล่องตัวนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะทำรูเอาไว้ให้ทางผู้ใช้งานสามารถเสียบได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวไฟเลี้ยง USB ของตัว Raspberry Pi ด้วยในที่นี้เราจะใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือขนาด 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสายแลนแล้วก็เสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดนะครับเพื่อสั่งนะครับในการรันโปรแกรมนั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ทำได้นะครับแล้วก็ โอเคตรงจุดนี้ไปเลยนะครับสำหรับนะครับโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการคัดแยกมะม่วงในที่นี้ก็คือ บนหน้าจอเดสก์ท็อปที่ชื่อว่านะครับ Mango Scan นะครับเป็นรูปมะม่วงอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเอาไว้สำหรับในการรันคัดหน้าจอในการ interface นะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็ทำการสั่งรันโปรแกรมโดยที่ดับเบิลคลิกที่ในส่วนของตัวไอคอนมะม่วงตรงนี้ได้เลยนะครับ Mango Scan ครับ ก็จะปรากฏนะครับหน้าจอเดสก์ท็อปขึ้นมานะครับในส่วนตัวหน้าจอเดสก์ท็อปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องว่างๆตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ใส่มะม่วงเข้าไปในนี้ครับผมจะทำการ คัดแยก